Freminet ตัวละครสายความดัน ผสมผสานระหว่างกายภาพกับน้ำแข็ง ข้อมูลตัวละคร สกิลกลุ่มดาว วิเคราะห์ตัวละครการเล่นการจัดทีม อาวุธอาร์ติแฟกต์ครบจบในคลิปนี้เลยครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงน้อง Freminet กันบ้างนะครับผม น้องนักดำน้ำของเราเนาะสกิลเนี่ยซับซ้อนพอตัวเลยครับ แต่ก็น่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลหลุดเนาะมันอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ และภาพและเสียงไม่สามารถเอามาโชว์ได้ ก็เลยต้องมีนักแสดงของเราในวันนี้ครับผม ซึ่งทั้ง 3 ทั้ง 4 นักแสดงของเราเนี่ยก็จะมาอธิบายสกิลทั้งหมดให้ทุกคนฟังนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มการใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร ถูกสะดวกไว้ใจได้ เติมผ่าน UID ได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ เรามาเริ่มกันที่ข้อมูลตัวละครของ Freminet นะครับผม Freminet เนี่ยจะเป็นตัวละคร 4 ดาวธาตุน้ำแข็งถือดาบใหญ่นะครับผมน้องเนี่ยมาในธีมของนักดำน้ำนักประดาน้ำแบบนั้นครับ ตัวละครนี้มาพร้อมกับค่าพลังชีวิตที่สูงเลยทีเดียว 12,000 นะครับผมแล้วก็ค่าพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยว้าวมากเลยนะสำหรับ 4 ดาว 255 เลยทีเดียวครับแล้วก็เติบโตเป็นค่าพลังโจมตีนะครับผมซึ่งค่าพลังโจมตีเนี่ยน้องผสมระหว่างธาตุน้ำแข็งแล้วก็กายภาพนะครับเขาก็จะได้ใช้กระจายไป damage ทั้ง2ครับไอเทมเลื่อนขั้นกับพรสวรรค์นะครับผมส่วนใหญ่จะอยู่ที่ฟอนเทนหมดเลยนะครับหาเตรียมกันไม่ได้เท่าไหร่เด้อ ถัดมามาดูสกิลกันบ้างดีกว่าครับเริ่มจากการโจมตีปกติครับอันนี้ไม่มีอะไรพิเศษครับข้ามไปได้เลย ถัดมาที่สกิลธาตุนะครับผมอันนี้เนี่ยจะซับซ้อนนิดนึงนะครับพอเรากดใช้ปุ๊บทันทีนะน้องเนี่ยจะทำการงัดดาบขึ้นครับสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งอยู่ที่ 149.5% ครับและหลังจากนั้น Freminet จะเข้าสู่สถานะ Press Time เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับผม ตัวนี้ก็คือสถานะแรงดันนั่นเองทุกคน ซึ่งสกิลธาตุเนี่ย สกิลหน้าตาจะถูกเปลี่ยนไปเป็น Shattering Pressure นะครับ ก็คือกดสกิลธาตุไปแล้ว มันจะเปลี่ยนหน้าตาไปนิดนึงครับ ซึ่งการกด Shattering Pressure นะครับผมก็คือการปลดปล่อยความดันที่เราสะสมมานั่นเองครับ พอเรากดปุ๊บจะมีการโจมตีตามระดับความดันครับผม พร้อมกับล้างสถานะ Burst Time ตัวนี้ออกไปนะครับ โดยระดับความดันเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นทั้ง 4 ระดับด้วยกันนะครับผม แต่ละระดับเนี่ยจะส่งผลต่อ damage ที่แตกต่างกันครับ โดยที่ระดับ0นะครับผม เราเก็บมาระดับ0ปุ๊บ เรากดตัวของสกิล Shattering Pressure เลยทันที กดสกิลธาตุ2ครั้งอย่างต่อเนื่องเลย เราจะทำ damage ธาตุน้ำแข็งทันทีอยู่ที่ 360.9%ครับ ก็ถือว่าไม่เบาเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยอยู่ในสถานะ Burst Time แต่ยังไม่กด Shattering Pressure แล้วเราทำการโจมตีปกติ จะมีการปล่อยไอเย็นสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งเนี่ยเพิ่มเติมครับอยู่ที่ 6.4% ครับและนับเป็นสกิลธาตุนะครับผมอันนี้เป็นแบบ damage น้ำแข็งเล็กๆเนาะแต่ที่สำคัญเลยนะครับการเลื่อนระดับเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้นะครับก็คือระดับของ pressure หรือว่าความดันของเราเนี่ยจะถูกอัดเพิ่มเข้าไปนะครับผมเวลาเราตี1ทีก็เพิ่ม1ทีตี1ทีก็เพิ่ม1ทีเก็บความดันขึ้นมาเรื่อยๆครับซึ่งความแรงของธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะน้อยลงนะครับในขณะที่ damage ที่จะถูกเสริมเข้ามาคือ damage กายภาพนั่นเอง สมมุติว่าเก็บไปถึงระดับ 2 แล้วกดตัวของ Shattering Pressure เข้าไป ก็จะตีเป็นน้ำแข็งครึ่งหนึ่งกายภาพครึ่งหนึ่งครับแต่ถ้าเราเนี่ยอยากจะเก็บระดับความดันสูงๆนะครับผมกดสกิลธาตุ1ทีปุ๊บฟันไปเลย4ที1 2 3 4 ความดันถึงระดับ 4 ปุ๊บกดสกิลธาตุอีก 1 ทีนะครับผมก็จะเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพอยู่ที่ 412.4% ครับซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยอัดความดันจนถึงระดับที่ 4 แล้วเขาจะบังคับนะครับให้เราเนี่ยกดใช้ตัวของ Pressuring Pressure แม้เราจะกดการฟันปกติครับหรือสรุปง่ายๆคือกดสกิลธาตุแล้วถ้ายิ่งฟันเนี่ยก็ยิ่งเป็น damage กายภาพครับ นอกจากนี้ครับตัวละครอย่างน้อง Freminet เนี่ยมาจากฟอนเทนนะครับก็จะมีตัวของพลังปฐมภูมิวิญญาณครับซึ่งทุกระยะหนึ่งของที่เรากดสกิลธาตุแล้วงัดการโจมตีขึ้นมานะครับก็จะมี Spirit Beat Tron นะครับเป็น damage เสริมเข้ามาธาตุน้ำแข็งแรงอยู่ที่ 25.9 เสริมเข้ามาเล็กๆครับเกิดขึ้นได้ทุกๆ 9 วินาทีครับผม cooldown ของสกิลธาตุเนี่ยจะอยู่ที่ 10 วินาทีนะครับ ถัดมาครับมาที่สกิล ulti กันบ้างครับผม น้อง Freminet จะปลดปล่อยไอเยือกที่จับต้องไม่ได้นะครับผม สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งวงกว้างเลยครับ ความแรงเนี่ยอยู่ที่ 573% ก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะ พร้อมกับ reset cooldown สกิลธาตุทันทีนะครับ และ Freminet จะเข้าสู่สถานะโหมดล่าใต้น้ำนะครับผมซึ่งน้องเนี่ยจะเอาหมวกมาใส่นั่นเองทุกคนเป็นระยะเวลา 10 วินาทีครับใน 10 วินาทีนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ อันดับที่ 1 น้องจะต้านทานการหยุดชะงักเพิ่มขึ้นครับอันดับที่ 2 ครับตัวของสกิลธาตุจะได้รับตัวของ buff เพิ่มเติมนะครับผม 1 เลยช่วงเวลา cooldown เนี่ยจะสั้นลง 70%ครับจากเดิมเนี่ย10 วินาทีก็จะเหลือเพียงแค่ 3 วินาที กดสกิลธาตุกดอัดความดันแล้วตี กดอัดความดันแล้วตีได้เรื่อยๆเลยครับถัดมาครับผมการโจมตีปกติของน้อง Freminet ในสถานะ ulti จะเพิ่มระดับตัวของ pressure หรือว่าระดับความดันเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 1 ระดับ ปกติแล้วตี 1 ทีได้ 1 ระดับ อันนี้ก็จะตี 1 ทีแล้วก็ได้ 2 ระดับครับนอกจากนี้ครับไอ้เจ้าไอเยือกที่มันเบาๆเนาะในสกิลธาตุที่แพร่ขยายออกไปเนี่ยเขาจะแรงขึ้น 200%จากความเสียหายเดิมครับและหากเราสลับ Freminet ออกระหว่างใช้สกิล ulti สกิล ulti ก็จะหายไปทันทีนะครับผม cooldown ของสกิล ulti เนี่ยจะอยู่ที่ 15 วินาที แล้วก็ใช้พลังงานธาตุ 60 หน่วยครับ ถัดมาที่พรสวรรค์ติดตัวนะครับผม เมื่อเรากดใช้สกิลธาตุนะครับ แล้วเกิดตัวของ Shattering Pressure หรือกดสกิลธาตุครั้งที่ 2 เนาะแล้วเรามีตัวของระดับความดันเนี่ยถึง 4 ระดับด้วยกันนะครับ cooldown ของสกิลธาตุเนี่ยจะลดลงไปอีก 1 วินาทีครับ กดในสกิล ulti เนี่ยเหลือเพียงแค่ 2 วินาทีเท่านั้นเองนะ พรสวรรค์ติดตัวถัดมาครับ หลังจากที่ Freminet ของเราสร้างปฏิกิริยาที่เป็นตระกูลน้ำแข็งแตกนะครับผม จะทำให้สกิลธาตุที่เป็น Shattering Pressure อีกแล้ว เห็นไหมไว้โฟกัสไปที่อันเดียวเลยนะทุกคนก็คือน้ำแข็งแตก step ที่2เนาะก็คือสถานะที่เราใช้ความดันเนาะอันเนี้ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นครับ 40% เป็นระยะเวลา 5 วินาทีครับ และพรสวรรค์ติดตัวสุดท้ายนะครับก็จะลดอัตราการเสียค่าคงทนใต้น้ำจากการพุ่งตัวลง 35% ครับแล้วก็เอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถซ้อนทับได้ครับ ถัดมาที่หัวข้อเสียตังค์กันบ้างกับกลุ่มดาวนะครับผมมาเริ่มกันที่กลุ่มดาวที่1 สกิลธาตุเวลากดใช้ความดันอีกแล้วครับผม Shattering Pressure นะครับกดใช้ความดันจะมีอัตรา cri เพิ่มขึ้นอีก 15% ครับถัดมาครับกลุ่มดาวที่ 2 เมื่อเรากดใช้สกิลธาตุแบบ Shattering Pressure อีกแล้วนะครับผมจะมีการฟื้นฟูพลังงานธาตุนะ 2 หน่วย และถ้าเกิดว่า Shattering Pressure ของเราเนี่ยกดณระดับความดันที่ 4 นะครับก็จะฟื้นฟูพลังงานเพิ่มเป็น 3 หน่วยครับ ถัดมาเป็นกลุ่มดาวที่ 3 นะครับผม อันนี้ก็เป็นความแปลกใหม่ของเกม Genshin Impact ก็คือเพิ่มเลเวลของการโจมตีปกติมา 3 ขั้นทันทีครับถัดมาครับกลุ่มดาวที่ 4 กันบ้าง เมื่อทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุตระกูล แช่แข็ง น้ำแข็งแตกนะครับหรือว่านำไฟฟ้าก็ตาม ตัวละครน้อง Freminet ของเราเนี่ยจะมีค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 9% เป็นระยะเวลา 6 วินาทีครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยสามารถซ้อนทับได้ 2 ขั้น ก็รวมกันแล้วก็เป็น 18% นั่นเองครับเกิดได้ทุกๆ 0.3 วินาทีก็คือการฟันแต่ละครั้งนั่นเองเนาะ ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ 5 นะครับเพิ่มเลเวลของสกิลธาตุบวก 3 ขั้นทันที และก็มาถึงที่กลุ่มดาวที่ 6 สุดท้ายนะครับผม เมื่อ Freminet ทำปฏิกิริยาตระกูล แช่แข็ง น้ำแข็งแตก แล้วก็นำไฟฟ้าอีกแล้ว Freminet เนี่ยจะมีความแรง cri เพิ่มขึ้น 12% เป็นระยะเวลา 6 วินาทีครับ สามารถซ้อนทับได้นะ 3 ชั้นด้วยกัน จะเกิดขึ้นได้ในทุกๆ 0.3 วินาที รวมแล้วความแรง cri ตรงนี้ก็คือ 36% นั่นเองครับ ซึ่งจากตัวของสกิลแล้วก็กลุ่มดาวทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังมีความสงสัยในตัวน้องอยู่เล็กๆเนาะเพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์น้องเพิ่มเติมกันดีกว่าครับอันดับที่1นะครับผมตัวละครอย่าง Freminet เนี่ยสามารถทำ damage ได้2ธาตุควบกันไปเลยนะครับไม่ได้เลือกทางใดทางหนึ่งนะไม่ได้เป็นน้ำแข็งซะทีเดียวแล้วก็ไม่ได้เป็นกายภาพซะทีเดียวครับอาจจะต้องหาเลือกสายดีๆว่า gameplay ของเราจะเป็นแบบไหนเลือกได้ทั้ง2สายครับอันดับที่2นะครับผมก็คือพลังโจมตีพื้นฐานของน้องเนี่ยสูงเลยทีเดียวครับมาพร้อมกับการเติบโตเป็นพลังโจมตีด้วยส่งเสริมกับ damage น้ำแข็งแล้วก็กายภาพครับจุดเด่นที่3นะครับผมก็คือการ buff นะครับของตัวของสกิลท่า Shattering Pressure หรือจะเป็นตัวของน้ำแข็งเวลาเราอัดตัวของระดับความดันไปเรียบร้อยแล้วเนาะในสกิลติดตัวของเขามีการลด cooldown นะครับผมแล้วก็มีการบวกความเสียหายถึง 40% กลุ่มดาวที่ 1 มีอัตรา cri 15% กลุ่มดาวที่ 2 ฟื้นฟูพลังงานนะครับกลุ่มดาวที่ 4 พลังโจมตีอีก 18% กลุ่มดาวที่ 6 ความแรง cri อีก 36% ครับซึ่งภาพรวมแล้วเนี่ยไอ้เจ้า Shattering Pressure เนี่ยคือสิ่งที่เราเนี่ยควรที่จะให้ความสำคัญกับตัวละครนี้ครับซึ่งก็คือการเก็บระดับความดันเพื่อฟันเป็น damage ออกไปนั่นเองครับ จุดเด่นถัดมาของตัวละคร Freminet นะครับผมก็คือความแปลกใหม่ของเกม Genshin Impact อีกแล้ว ก็คือเขาเล่นกับปฏิกิริยาธาตุตระกูล แช่แข็ง น้ำแข็งแตกนะครับผมแล้วก็นำไฟฟ้านะครับและสุดท้ายครับก็คือสกิล ulti ของเขาเนี่ยใช้พลังงานค่อนข้างน้อยเนาะ60 หน่วยเท่านั้นครับแล้วก็วนมาผสมผสานกับสกิลธาตุได้อย่างเรื่อยๆเลยครับส่วนข้อควรระวังของน้องนะครับผมด้วยความซับซ้อนของการเก็บระดับพลังเนาะก็จะมีความยากนิดนึงครับในการเล่นต้องคิดนิดนึงทุกคน และการฟื้นฟูพลังงานกับ cooldown เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาของน้องนะ ยังไงก็ตามการวนสกิล ulti เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญครับ ผมว่าภาพรวมของตัวละคร Freminet เนี่ยอาจจะมีความเล่นยากนิดนึงนะครับผมในการที่จะต้องบริหาร damage น้ำแข็งกับกายภาพ แต่ถ้าเข้ามือแล้วผมว่าน้องเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับตัวละคร 4 ดาว gameplay น่าสนใจมากๆจริงๆครับ ถัดมาครับเรามาดูที่ตำแหน่งทีมกับการเล่นเนาะเริ่มจากตัวของตำแหน่งก่อนครับน้องเนี่ยจะมาในรูปแบบ damage หลักนะครับผมก็คือยืนฟันในสนามไปเรื่อยๆได้เลยครับแต่วิธีการฟันของน้องเนี่ยการเล่นของเขาตรงนี้สำคัญมากครับสำหรับการเล่นในสายกายภาพนะครับผมมาถึงถ้าเราไม่มีสกิล ulti เนาะเรากดสกิลธาตุเปิดไปเลยครับแล้วเราเนี่ยก็ใช้การโจมตีปกติครับ 1 2 3 4 แล้วครั้งที่ 5 เนี่ยเขาจะบังคับให้เราทำการใช้สกิลธาตุด้วยตัวเองเลยครับส่วนหากเรามีสกิล ulti นะครับผมก็ควรกดสกิลธาตุก่อนอยู่ดีนะแล้วค่อยกดสกิล ulti ครับเพราะว่าสกิล ulti จะ reset สกิลธาตุครับหลังสกิล ulti เนี่ยเราก็กดใช้สกิลธาตุอีก 1 ครั้งนะครับเพราะว่าถูก reset มาเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นครับให้เราทำการฟัน 3 ครั้ง 2 ครั้งแรกเนี่ยเพื่อเก็บตัวของระดับความดันให้เต็ม และครั้งที่ 3 มันจะบังคับให้เราใช้สกิลธาตุอยู่แล้วครับหลังจากนั้นเราก็กดมากลับมาใช้สกิลธาตุวนกันไปแบบนี้อยู่เรื่อยๆครับเราเนี่ยก็จะสามารถทำ damage กายภาพในขั้นสุดท้ายระดับความดันที่ 4 ได้อย่างต่อเนื่องครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนะสำหรับใครที่อยากจะเล่น damage น้ำแข็งของน้องนะครับคือเรากดสกิลธาตุแล้วสกิลธาตุทันทีได้เลยครับผมน้องเนี่ยจะทำการทำ damage ธาตุน้ำแข็ง 2 ครั้งอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตรงนี้ damage ถือว่าไม่เบาเลยนะ ที่เหลือเราก็อาจจะสลับน้องออกหรือว่าเอาไปฟันปกติก็ได้เช่นเดียวกันครับส่วนกรณีถ้าเรามีสกิล ulti นะครับผมเรากดสกิลธาตุนำเนาะจากนั้นกดสกิล ulti ครับแล้วเราก็กดสกิลธาตุ2ครั้ง แล้วก็รอ cooldown นิดนึงนะครับผมแล้วก็สกิลธาตุ2ครั้ง ย้ำสกิลธาตุ2ครั้งไปแบบนี้เรื่อยๆ damage น้ำแข็งที่ออกมาเนี่ยก็เรื่อยๆเช่นเดียวกันครับผมว่านี่เนี่ยคือความสนุกของตัวละคร Freminet เลยครับคือเราเล่นได้ตั้งแบบ 2 แบบแน่ใครจะทำของไปทางแบบเดียวก็ได้แล้ว gameplay แบบเดียวก็ได้ หรือจะผสมกันระหว่าง 2 สายกายภาพน้ำแข็งแบบนี้ก็ได้ครับ โดยการจัดทีมของน้อง Freminet นะครับผมก็เอาน้องใส่ไปก่อนเลยนะ ใครเล่นตัวละครสายกายภาพก็หนีไม่พ้นตัวละครอย่างมิกะเนาะน้อง Freminet ก็จะฟันเร็วขึ้นด้วยนะครับและด้วยความที่เราเนี่ยจะต้องเล่นน้ำแข็งแตกกับนำไฟฟ้านะครับผมก็จะอดไม่ได้ที่จะใส่ตัวละครธาตุน้ำนะครับผมอย่างซิงชิวแล้วหาตัวละครไฟฟ้าที่เป็น damage รองอีกสักหนึ่งตัวใส่ลงไปนะครับผมก็จะได้แล้วทีมน้อง Freminet นะครับหรืออีกทีมหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันน้อง Freminet ที่เป็นสายกายภาพก็ตามนะเราทำ damage น้ำแข็งไปนะครับให้เฉินเหอ buff ในส่วนของ damage น้ำแข็งแล้ว Freminet ทำ damage กายภาพก็ได้ที่เหลือเนี่ยเราก็จะเติมทีมให้เต็มนะครับผมให้มีการแช่แข็งแล้วก็นำไฟฟ้าครับ ซึ่งมาดูตัวอย่างทีมนะครับผมอย่างตอนนี้ผมเอาชงยุนเนี่ยมาลองนะครับผมทำการให้เกิดนำไฟฟ้านะแล้วแช่แข็ง monster นะครับผมแล้วก็ฟันไปเรื่อยๆเนาะเราจะสังเกตว่ามันก็จะมีปฏิกิริยาตระกูลแช่แข็งน้ำแข็งแตกแล้วก็นำไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องครับ ถัดมาครับเรามาที่หัวข้ออาวุธของน้องบ้างครับผมอันนี้เรียกว่าแทบจะก๊อปยูล่าได้เลยนะอาวุธชิ้นแรกครับ Song of Broken Pie อันนี้ใครเล่นสายกายภาพนะครับผมก็หนักมาทางนี้ได้อีกหนึ่งอาวุธครับที่ใช้ง่ายๆเอาไปเล่นแล้วก็เสริม damage ทั้ง2สายเลยก็คือตัวของ Wolf Gravestone อันนี้ผมก็เชียร์มากๆเช่นเดียวกันครับหรือใครจะไปทาง Skyward มี damage เสริมขึ้นมาหรือจะเป็น4ดาวอย่าง Serpent Spine นะครับหรือว่าอาวุธ Battle Pass ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีครับหรืออาวุธจากร้านค้าอย่าง Black Cleave อาวุธ craft นะครับผมอย่าง Snow Tomb หรือว่า Prototype แบบนี้ก็สามารถหยิบมาใช้ได้ครับสำหรับน้องเนาะจะมีอยู่ 2 อาวุธนะครับก็คือซองกับตัวของ Snow Tomb นะครับดาบที่ 1 กับดาบที่ 6 เนาะจะเป็นแบบหนักไปทางกายภาพนะครับ ส่วน อาร์ติแฟกต์ ของน้องนะครับผมก็ใส่ได้ 2 แบบอีกแล้วนะครับผมก็คือไอที่อยากเล่นน้องเนี่ยไปทางกายภาพนะครับก็อาจจะมาใส่2 Bloodstained 2 Pal Flame หรือจะเป็น4 Pal Flame ก็ได้ครับส่วนสายน้ำแข็งนะครับผมก็อาจจะใส่มาเป็น Blizzard Slayer ส่วน stat ของน้องนะครับผมนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นพลังโจมตีถ้วยเป็นพลังโจมตีโบนัสกายภาพหรือว่าโบนัสน้ำแข็งครับนะถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนแบบอาจจะเฮ้ยแล้วตกลงเราควรเล่นอะไรระหว่างกายภาพกับน้ำแข็งถ้าใครคิดอะไรไม่ออกนะครับผมก็อาจจะหนักไปทางคำว่าพลังโจมตีเลยก็ได้รวมไปถึงเซต artifact ไปทางพลังโจมตีเลยก็ได้มันจะผสมระหว่าง2สายได้ทันทีนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะโชว์ damage ฝั่งหนึ่งเนี่ยให้มันดูว้าวๆอย่างเช่นผมเนี่ยเน้นอยากอัดความดันเยอะๆผมก็จะหนักมาทางโบนัสกายภาพแต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยอยากเน้นแบบน้ำแข็ง2ทีต่อเนื่องไปเลยแล้วยืนรอ cooldown แล้วน้ำแข็ง2ทีต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆอันนี้ก็จะมาทางน้ำแข็งได้ครับส่วนหมวกเนี่ยก็จะเป็นอัตรา cri ความแรง cri นะครับผม stat ของเขาที่สำคัญก็คือตัวของอัตรา cri เนาะอันนี้เป็นตัวละครสายตี cri นะครับผมก็ทำ70บวกไว้ส่วนใครที่ใส่สีน้ำแข็งเนี่ยก็สามารถลบลงมาได้จาก70นี้นะครับผมอาจจะลบมาสักอยู่ที่50-40แบบนี้ครับที่เหลือเราก็ทำความแรง cri พลังโจมตีฟื้นฟูพลังงานอีกเล็กน้อยให้น้องครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของข้อมูล Freminet ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างทุกคนตัวละครนี้มีความซับซ้อนกับการเก็บความดันนิดนึงใช่ไหมแต่ผมว่าตัวนี้แหละมันคือจุดเด่นของตัวละคร Freminet เลยครับมันคือการสะสมความดันแล้วตีสะสมความดันแล้วตีหรือใครจะไม่สะสมความดันก็ตีได้เหมือนกันเล่นได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวแถมสกิลของเขาเนี่ยมีการสแปมน้ำแข็งอยู่เรื่อยๆด้วยนะข้อดีของเขาเลยทีเดียวล่ะชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 111,876 Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคลิปนี้ผมแล้วก็น้อง Freminet ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.